จักขุมาโมหมลา กาโคสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมา
สัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพธรรมัง เวนัสทธาโสที ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเต
ได้แนะนำได้นะผมก็ใกล้ๆ จะได้แนะนำ มาแทนมา ครับสาธุครับ อันนี้รองที่จะเกษียณในวันนี้ อันนี้รองที่จะมารับงานใหม่ ครับ
ส่งไม้ต่อค่ะ ท่านเจ้าคุณส่งไม้ต่อส่งไม้
อันนี้รองเก่ารองใหม่มาคู่กันเลย อยู่กับผมครับอยู่กับผมได้
ก็ยืนกับน้องอ้อเนี่ยแหละค่ะ อ้อมา น้องอ้อก็มาช่วย
มีคนเดียวงั้นเหรอ
แกนอนตื่นสายตื่นไม่ได้อะ
ท่านนายก
นอนตื่น สาย
วันนี้ท่านเกษียณวันนี้คนใหม่ที่จะมาแทนท่านรอง
สวัสดีครับ
คนใหม่ที่สุชาดาสวัสดีครับชื่อเล่น
พี่อ้อครับ
พูดนะ เป็นของพุทธศาสนา วันนี้ ท่านรองพบเส้นชัยราชการวันนี้รองใหม่ที่จะมารับหน้าที่แทนครับ เป็นกรรมการราชการ เป็นครูสอนปริญญาธรรมเก้า ใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะ วันนี้ครับ ท่านมงคลจะเกษียณนะครับ แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยไปนะฮะ ครับ
ยังไม่เป็นทอดกฐินกับท่าน โอ้ย พี่มงคลค่ะพี่มงคลช่วยประกาศหน่อย ว่าพี่เกษียณไม่ใช่ละวิการ
นี่ข่าว
ไฟ
ชาติไปอินเดียบ้านโดน
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 